สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำการคำนวณนะคะเลขแปดตัวนะคะ มาครบสามตัวบนนะคะ เทียบชนสี่สูตรนะคะ ก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ ช่องสำรองของเรานะคะ ช่องมีการมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะแอดเริ่มลงข้อมูลไปให้แล้วนะคะสำหรับข้อมูลนะคะ ของงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะลงไปแล้วนะคะสี่คลิปนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้ข้อมูลแนวทางเพิ่มเติมนะคะสามารถไปดูได้นะคะที่ช่องสำรองของเรานะคะช่องมีกันนะคะมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะ เสร็จแล้วนะคะในคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเลขแปดตัวนะคะมาครบ สามตัวบนนะคะเทียบชนสี่สูตรนะคะ สถิติในการเทียบชนสามสิบหกงวดแต่ว่า จะมีบางสูตรนะคะที่เดินยาวนะคะสามสิบเก้างวดก็มีนะคะในสี่สูตรนี้นะคะเพื่อนๆลองเอาไปเข้าโปรแกรมดูนะคะว่าเป็นสูตรไหน จะมีสูตรเก่าของงวดที่แล้วด้วยนะคะอยู่ในสี่สูตรนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเรามาดูกันนะคะแอดไม่ได้เทียบชนให้ดู ทุกงวดนะคะเริ่ม ให้ดูตั้งแต่งวดที่ออกห้าหนึ่งเก้านะคะในงวดนี้เนี่ย ชนนะคะที่ห้าแปดเก้าหนึ่งสองนะคะผลรางวัลออกมาที่ห้าหนึ่งเก้านะคะ ก็เข้ามานะคะ ห้าหนึ่งเก้าเสร็จแล้วงวดต่อมานะคะชนที่สี่หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งออกมาที่สี่หนึ่งหนึ่งนะคะ ก็เข้ามาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะชนกันนะคะห้าตัว สี่ตัวห้าตัวขึ้นไปนะคะ เสร็จแล้วงวดที่ผ่านมาแบบนี้นะคะเดี๋ยวห้าศูนย์สี่งวดที่ออกห้าศูนย์สี่นะคะชนที่เก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้า ออกมาที่ห้าศูนย์สี่ เสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมา ชนที่เก้าศูนย์สามห้าหกชนกันห้าตัวนะคะออกห้าศูนย์สาม เสร็จแล้วเรามาดูนะคะของงวดนี้กันนะคะสูตร สูตรเราจะใช้ หลักแสนสองครั้งร้อยบนหน่วยบน สิบล่างห้าครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสามครั้ง สิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ หกบวกห้าเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่ สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหกนะเท่ากับเจ็ดตัวแรกนะคะเจ็ดสูตรนี้เป็นสูตรแบบนับเรียงตัวนะคะเรานับไปเลยนะเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่นะคะเราจะได้นะ เลขแปดตัวมาครบสามตัวบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ถ้าสูตรนี้เดินต่อเนี่ยเลขดับในงวดนี้ก็จะเป็น ห้ากับหกแบบนี้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเนี่ยเป็นนับเรียงตัวเนาะ เสร็จแล้วเรามาดูสูตรที่สองนะคะ หลักหมื่นหลักพันสิบบนสามครั้งสิบล่างหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สอง สามบวกสี่เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่สี่บวกสี่เท่ากับแปดแปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์เราจะได้นะคะ เลขแปดตัวนะคะมาครบสามตัวบนนะคะในสูตรที่สองนะคะสองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สูตรที่สามเราใช้หลักหมื่นบวกสิบล่างสามครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้ง และบวกค่าที่แปดสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับหกหกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกแปดเท่ากับหกหกบวกสี่เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกแปดนะเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่สี่บวกสอง เท่ากับหก เราจะได้นะ เลขแปดตัวมาครบสามตัวบนนะคะในสูตรที่สามนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หก เสร็จแล้วนะคะสูตรที่สี่นะคะเราใช้หลักแสนร้อยบนหน่วยบนสิบล่างสิบหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สอง ห้าครั้งและบวกค่าคงที่หนึ่ง สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปด แปดบวกเจ็ดเท่ากับห้า ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ เราจะได้นะคะ เลขแปดตัวมาครบสามตัวบนในสูตรที่สี่นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ ถ้าใครคิดว่าสี่สูตรเอามาเทียบชนเนี่ย มันเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้วิธีการเทียบชนหลายๆสูตรเนี่ย อัตราการเสี่ยงนะคะก็จะเยอะนะคะ เพราะว่าเราเน้นตัวชนนะคะ ข้อดีของเขาก็คือเราได้นะคะตัวเลขน้อยตัวลงนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คืออ่าบางทีตัวชนนะอาจจะมาไม่ครบนะ บางทีอาจจะมาแค่สองตัวแบบนี้นะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆต้องลองเลือกพิจารณาดูนะคะ เสร็จแล้วแอดจะเลือกชนนะคะทั้งสี่สูตรให้กับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเราอยากจะได้นะคะตัวเลขที่น้อยชุดนะคะ เน้นวัดดวงนะคะ เสร็จแล้วตัวแรกนะคะเจ็ดนะคะ เจ็ดมีสองสูตรแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง มีสองสูตรสอง สาม สี่ สี่มีสามสูตรนะคะ แล้วก็ หกก็มีสามสูตรนะคะ เสร็จแล้วเราได้ตัวชนนะคะห้าตัวเหมือนอ่าสองงวดที่ผ่านมาเลยนะคะ จะได้ตัวชนที่แปด เก้า ศูนย์ สอง สามนะคะ นี่คือตัวชนนะคะห้าตัวนะคะลุ้นนะคะ มาครบสามตัวบนนะคะ ในห้าตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดไปชนด้านหลังเพื่อนๆจะได้มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม แบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวชนนะคะ รุ่นมาครบสามตัวบนนะคะ เดี๋ยวแอดจะจับคู่ชุดนะคะให้นะคะ จับสองตัวก่อนนะคะ จะไม่จับเบิ้ลให้แล้วกันนะคะให้เพื่อนๆนะคะถ้าชอบเบิ้ลน่ะ ให้ลองไปจับเองดูแล้วกันนะคะเบิ้ลก็แปดแปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สองสองสามสามแบบนี้นะคะถ้ารวมเบิ้ลเนี่ยจะสิบห้าคู่ชุดไปกลับนะคะ อันนี้เนี่ยแอดไม่ได้จับเบิ้ลให้นะคะก็จะมีที่คู่ชุดนะคะ แปดเก้าแปดศูนย์แปดสองแปดสามสองสาม เก้าศูนย์เก้าสองเก้าสามศูนย์สองนะคะแล้วก็ศูนย์สามนะคะไม่รวมเบิ้ลเนี่ยจะได้ทั้งหมดสิบคู่ชุดไปกลับนะคะในงวดประจำวันที่สิบหก กรกฎาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเสร็จแล้วถ้าเรามาจับนะคะสามตัวบนนะคะ แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าสอง แปดเก้าสาม แปดศูนย์สอง แปดศูนย์สาม แปดสองสาม เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สาม เก้าสองสาม แล้วก็ศูนย์สองสาม เก้าแปดศูนย์เก้าแปดสองสามแปดเก้าแปดศูนย์สองสามแปดศูนย์สามแปดสองเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์สามสามเก้าสองสามสองศูนย์นะคะสิบคู่ชุดโตนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยแต้มนะคะแต้มของเราเนาะ ถ้าแอดจำไม่ผิดแต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสามสำหรับแต้มสามตัวบนนะคะ แต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสาม อันนี้หนึ่งบวกเก้าแต้มศูนย์อันนี้แต้มศูนย์อันนี้แต้มหนึ่งนะคะชุดที่เก้าแต้มนะคะ อันนี้แต้มสาม อันนี้แต้มหนึ่ง อันนี้แต้มสอง สองบวกสองเป็นสี่อันนี้แต้มห้าแต่ว่าแอดอยากให้เพื่อนๆนะคะกันคู่ชุดนี้ไว้ด้วยนะคะคู่ชุดที่ติดอ่าเก้าแปดศูนย์ชุดนี้นะคะเก้าแปดสองนะคะแล้วก็สามเก้าแปดนะคะจริงๆก็ ชอบนะคะ แต่ว่าที่เป็นคู่ๆทั้งหมดเนี่ยแอดว่าน่าจะไม่มาอ่าเลขคู่ทั้งสามหลักนะคะในงวดนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะที่แอดมองว่านะคะมีความน่าจะเป็นนะคะน่าจะมาได้นะคะ ใน เลขแปดตัวนะคะมาครบสามตัวบนนะคะเสร็จแล้วถ้าเรามาดูนะคะถ้าเข้ามานะคะในสี่สูตรนี้นะคะเข้ามานะคะแค่สามสูตรนะคะตัวเลขเมื่อกี้นี้นะคะเดี๋ยวแอด ขอเขียนตรงนี้กันนะคะศูนย์หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า ศูนย์จะมีหนึ่งสองสามสี่ ศูนย์มีสี่หนึ่งมี สองสองมี สี่สามมีสี่สี่มีหนึ่งสองสาม ห้ามีหนึ่งสองห้ามีสองหกมีหนึ่งสองสามเจ็ดมีหนึ่งสอง แปดมีสี่เก้ามี สี่ ตัวที่ชนกันนะคะอ่าสามในสี่ศูนย์นะคะจะมีศูนย์ สอง ก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอาจจะมาแค่อ่าสามสูตรนะคะก็จะมี อ่าจับ จับชุดนะคะ ลุ้นมาครบนะคะก็จะมีศูนย์ สองสาม สี่หก แปดเก้านะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัวนะคะในนี้นะคะจับชุดโต๊ดนะคะ จับวินกันนะคะ แบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครชอบอ่าเจ็ดนะคะในงวดนี้เนี่ย ก็ให้เลือกไปนะคะมีอยู่สองสูตรนะคะเจ็ดก็คือสูตรที่หนึ่งนะคะกับสูตรที่สองแบบนี้นะคะ ถ้าเจ็ดมาเนี่ยแอดมองว่านะคะมีโอกาสที่จะเป็นอ่าเจ็ดแปดได้แบบนี้นะคะเจ็ดแปดชุดนี้นะคะ ถ้าจะกันนะคะหลักร้อยของเราเนี่ยก็จะอ่าติดไปที่สามนะคะชุดกันนะคะ ถ้าถ้าสามมาร้อยนะคะก็สามเจ็ดแปดแบบนี้นะคะเสร็จแล้วถ้าเก้ามาร้อยนะคะก็เก้าเจ็ดแปดนะคะอันนี้คือชุดกันนะคะอันนี้ก็คืออ่าให้ให้กันส่วนตัวอีกสองชุดแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวชนของเรานะคะก็คือสามกับเก้านะคะ ที่เป็นอ่าอยู่ในปักแปดตัวนะคะเสร็จแล้วถ้าเป็นปักแบบอ่าเทียบชน เทียบชน หกศูนย์นะคะชนกันที่สี่นะคะ สี่เนี่ยมีสามสูตรนะคะถ้าสี่มาร้อย ถ้าสี่มาร้อยนะคะก็จะมีชุดกันอยู่ที่ อ่า อยู่ในนี้นะสี่ในนี้นะคะเดี๋ยวแอดจะเลือกให้นะ ถ้าสี่มาร้อยนะคะ มันจะต้องมีเลขคี่อยู่ตัวหนึ่งนะคะสี่สามศูนย์ สี่ สามสอง สี่ สามหก สี่ สามแปด สี่สามเก้า แล้วก็อ่า สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าสอง สี่ เก้าหก สี่ เก้าแปด อันนี้ถ้าสี่มาร้อยนะคะสี่มาร้อย สี่แปดสองสี่แปดศูนย์ สี่แปดสอง อ่าอันนี้จะอันนี้จะไม่ใช่นะคะเพราะว่ามันเป็นคู่ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คือแอดไม่เลือกที่เป็นเลขคู่ทั้งหมดในสามตัวนะคะจะมีเลือกที่เป็นอ่าคู่แล้วก็คี่คี่คี่ คู่แล้วก็คี่คู่แบบนี้นะอันนี้ถ้าหลักร้อยเป็นสี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าหลักร้อยเป็นสี่นะคะ แล้วก็สิบหน่วยเนี่ยเป็นคี่คี่กับอ่าคู่คี่นะคะก็จะประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคิดว่าเยอะเกินไปนะคะให้เพื่อนๆนะคะ เลือกไปนะคะที่ชุดนี้มากกว่านะคะ ตัวชนนี้นะคะแอดมองว่าในนี้เนี่ยก็จะอยู่นะคะในชุดเด่นๆนะคะหลายๆชุดนะคะ ชุดที่แอดชอบนะคะก็จะมีคู่ชุดนี้นะคะ ที่อยู่นะคะในชุดวัดดวงนะคะชุดนี้นะ ที่ชอบนะแต่ถ้าเก้ามาหลักร้อยนะคะแอดก็จะชอบนะคะชุดนี้นะคะ สี่คู่ชุดนะคะที่ชอบชอบนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องชอบตามแอดก็ได้นะคะ ลองเลือกนะคะ วิเคราะห์นะคะ พิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะ ชอบสามตัวบนตัวไหนนะคะ เลือกนำไปใช้นะคะสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ